จะเป็นยังไงเมื่อเธอถูกไล่ล่า เพราะดันไปช่วยนักร้องสาวตาบอด จนมารู้ภายหลังว่าดันไปยุ่งเกี่ยวกับคดีลักขโมยสินค้ามูลค่ากว่าหมื่นล้าน สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญ เรื่อง The Killer หนังปี 2024 นำแสดงโดยนาตาลี เอมมานูเอล โอมาซี แซม วอชิงตัน และเอริก คันโตนา หนังเริ่มต้นที่สาวสวยชื่อซี เมื่อเธอตื่นก็มาให้อาหารปลาทองก่อนจะเล่นปริศนาอักษรไขว้จากนั้นเมื่อแต่งตัวเสร็จ เธอก็ไปนั่งรอใครบางคนที่โบสถ์หลังซีนั่งรออยู่สักพัก ฟินหรือมือขวาของเจ้าพ่อก็มาหาเธอ เพื่อบอกให้เธอไปทำงานงานหนึ่งคืนนี้ เธอเลยถามพวกนั้นสมควรโดนใช่ไหม ซึ่งเขาก็พยักหน้ารับก่อนย้ำคืนนี้ห้ามมีใครออกมาจากห้องนั่นเด็ดขาดด้านนายตำรวจชื่อเซและคู่หู เมื่อเห็นผู้ต้องสงสัยเดินมาที่รถทั้งคู่ก็พุ่งเข้าไปทำการจับกุมพร้อมถามโคโค่อยู่ที่ไหน แต่ผู้ต้องสงสัยก็ตอบยียวน ก่อนใช้โอกาสที่เซเผลอเล่นงานเซ แล้วหันไปยิงขาของคู่หูก่อนจะขับรถหนีไป เซที่ได้สติจึงยิงรถของมันจนพลิกคว่ำแต่พอจะเข้าไปทำการจับกุมก็พบว่ามันวิ่งหนีไปแล้ว เขาเลยวิ่งตามไล่ล่ามัน มันที่จนมุมเลยหันไปคว้าผู้บริสุทธิ์มาต่อรอง แต่เซก็ไม่สนแล้วใช้จังหวะที่มันเผลอยิงมันจนเสียชีวิต และช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์เอาไว้ได้ ส่วนซีเธอมาที่ร้านตัดเสื้อเพื่อรับชุดที่สั่งตัดไว้ ซึ่งขณะเธอคุยกับเจ้าของร้านเราเลยได้รู้ เธอเป็นนักฆ่ารับจ้าง ตกดึกซีก็ไปที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อพบชายชื่อว่าโคโค่ซึ่งพอเธอได้เจอเขา เธอก็บอกเจ้าพ่อจะยกโทษให้ หากเขานำของที่ขโมยไปเมื่อคืนทว่าโคโค่ปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น เธอรู้อย่างนั้นก็ควักดาบ ซึ่งซ่อนอยู่ในเสื้อออกมาเล่นงานโคโค่และพรรคพวกของมันทีละคนทีละคน ส่วนนักร้องสาวที่อยู่ในห้องนั้นด้วย เมื่อเห็นมีเหตุการณ์ยิงกันก็จะวิ่งหนี แต่ก็ตกใจจนหงายหลัง หัวเลยกระแทกไปถูกขอบบันไดเขาเต็มเป่า หลังซีกำจัดทุกคนก็เดินเข้าไปจะกำจัดนักร้องสาวด้วย แต่เมื่อเห็นนักร้องสาวได้สติขึ้นมาแล้วร้องโวยวายเพราะตาบอดกระทันหัน เธอที่สงสารเลยปล่อยนักร้องสาวไป ด้านซีเมื่อมาที่โบสถ์เธอก็จุดเทียนแห่งชีวิตแล้วมานั่งดื่มด้วยความเครียด สักพักฟินก็โผล่มาพร้อมท่าทีไม่พอใจ เนื่องจากรู้ว่าเธอไว้ชีวิตนักร้องสาว เธอที่ถูกเขากดดันจึงรับปากว่าจะจัดการเรื่องนี้เอง แม้ลึกๆจะไม่พอใจอยู่ก็ตาม ส่วนเซเขาถูกหัวหน้าดุเรื่องยิงผู้ต้องสงสัย ซึ่งเขาก็อ้างว่าที่ทำเพื่อช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ แต่ดูเหมือนหัวหน้าจะไม่ฟังเขาเลย เมื่อเซกลับมานั่งที่โต๊ะ ลูกน้องก็มารายงานว่าเพลงที่ผู้ต้องสงสัยฟัง เป็นเพลงเดียวกับที่นักร้องสาวแต่งให้โคโค่หรือหัวหน้าแก๊งหมากเซที่ถูกกำจัดเมื่อคืน เขาเลยเดาทั้งสองเหตุการณ์นี้คงมีความเชื่อมโยงกัน รุ่งขึ้นซีก็ไปหานักร้องสาว โดยอ้างกับตำรวจที่เฝ้าหน้าห้องกับนักร้องสาวว่า ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่จากสถานทูตอเมริกา ซึ่งทั้งคู่ก็เชื่อเธอสนิทใจ ด้านซีทีแรกเธอก็จะกำจัดนักร้องสาวตามที่ฟินสั่งแต่สุดท้ายก็เกิดเปลี่ยนใจอีกซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เซมาสอบปากคำนักร้องสาวพอดีเธอเลยต้องอยู่นั่งฟังเซสอบปากคำนักร้องสาวซึ่งนักร้องสาวก็บอกเซว่าหล่อนจำเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย หลังเซสอบปากคำเสร็จเขาก็ออกมาจากโรงพยาบาลพร้อมซีทันใดนั้นทางสถานทูตก็โทรมาหาเขาจึงได้รู้ซีเป็นตัวปลอมแต่พอจะหันมาจับเธอก็หายตัวไปแล้วส่วนฟินเขาถูกเจ้าพ่อเรียกพบเนื่องจากอยากให้เขาตามหาสิ่งผิดกฎหมายมูลค่ากว่าหมื่นล้านที่ถูกแก๊งหมากเซขโมยไปซึ่งเขาก็รับปากว่าจะรีบนำมันกลับมาให้เจ้าพ่อให้ไวที่สุดในเวลาต่อมาเซก็ไปพบเจ้าชายจากซาอุเพื่อรายงานผลการสืบสวนให้ทราบเนื่องจากวันก่อนนั้นขณะเจ้าชายนำเจ็ตส่วนตัวมาลงจอดที่ปารีสกลับโดนกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นศุลกากรมาขโมยทรัพย์สินอันมีค่าไป เพียงแต่เขายังสงสัยของที่ถูกขโมยไปคืออะไรและแก๊งหมากเซที่ถูกเก็บเมื่อคืนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไหมรวมถึงเจ้าชายรู้จักกับเจ้าพ่อด้วยหรือเปล่าซึ่งเจ้าชายก็อ้ามึงไปสักพักก่อนบอกตนเป็นผู้เสียหายพร้อมแนะตอนนี้สิ่งที่ทางการฝรั่งเศสควรทำคือการปล่อยตัวเจ้าชายกลับซาอุต่างหากด้านซีเธอถูกฟินเรียกตัวไปพบเนื่องจากรู้ว่านักร้องสาวยังมีชีวิตอยู่เธอเลยอ้างนักร้องสาวไม่รู้เรื่องอะไรสักพักเธอก็เริ่มสังเกตว่ามีสองนักฆ่าสาวหน้าใหม่มายืนอยู่รอบๆตัวเองส่วนฟินก็เล่าให้พวกหล่อนฟังว่าสายตาของซีครั้งแรกที่เขาได้เห็นตอนเธอจัดการกับชายผมยาวที่หวังจะหาประโยชน์กับเรือนร่างของเธอนั้นมันช่างเหมือนกับดวงตาของราชสีห์เขาเลยเก็บเธอมาเลี้ยงแต่ตอนนี้ดูเหมือนสายตาน่าจะหายไปเสียแล้วส่วนซีขณะฟังฟินพร่ำก็เห็นนักฆ่าหนุ่มสองคนกำลังขับรถไปที่ไหนสักที่เธอจึงเดาฟินคงสั่งทั้งคู่ให้ไปเก็บนักร้องสาวนั่นจึงทำให้เธอโมโหมากฟินเห็นอย่างนั้นก็แซวว่าเขาเริ่มเห็นแววตาของราชสีห์ของเธอกลับมาแล้วด้านซีเธอวิ่งออกไปด้านนอกแล้วขโมยรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปหยุดยั้งสองนักฆ่าหนุ่มและโดยที่ชำนาญเส้นทางกว่าเธอจึงใช้เส้นทางลัดจนไปดักหน้าทั้งคู่รวมถึงทำให้รถของพวกนั้นพลิกคว่ำไปขณะเซมาเยี่ยมคู่หูที่โรงพยาบาลก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซีปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลแล้วเข้าไปที่ห้องของนักร้องสาวซึ่งพอเธอได้เจอหล่อนก็บอกให้ทำตามที่เธอบอกเพราะตอนนี้มีชายสองคนกำลังมาตามล่าหล่อน หล่อนที่ไม่มีทางเลือกเลยพยักหน้าและทำตามที่ซีแนะนำหลังซีเล่นงานตำรวจที่เฝ้าหน้าห้องและพานักร้องสาวออกมานอกห้องได้ก็เป็นเวลาเดียวกับที่สองนักฆ่ามาถึงโรงพยาบาลพอดีจึงเกิดการยิงปะทะกันขึ้นส่วนเซเมื่อได้ยินเสียงดังด้านนอกก็ออกไปผสมโรงด้วย ขณะเซกำลังเล่นงานนักฆ่าคนหนึ่งก็หันไปเห็นซีกำลังช่วยนักร้องสาวอยู่ไกลๆแต่โดยที่โดนเล่นงานจึงไม่ได้สนใจเธอเช่นเดียวกับเธอที่มัวแต่วุ่นกับการช่วยนักร้องสาวและกำจัดนักฆ่าที่เหลือหลังซีสลัดนักฆ่ามาได้ก็นำนักร้องสาวไปไว้ในห้องห้องหนึ่งเนื่องจากเกะกะสักพักก็พบเซตามเธอเข้ามาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สองนักฆ่าเข้ามาในห้องนี้ทางด้านหลังซีและเซทั้งคู่เลยต่างฝ่ายต่างจัดการนักฆ่าซึ่งก็เข้าขากันเหมือนรู้จักกันมานาน ด้านซีเมื่อกำจัดนักฆ่าได้ก็หันมาบอกเซว่าเธอรู้กระสุนของเขาหมดแล้ว ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ พร้อมๆกับซีใช้ด้ามอาวุธฟาดเซจนสลบไป ทว่าก่อนเธอจะไสนักร้องสาวออกจากห้องก็หันมาฟาดเขาซ้ำอีกรอบพอรู้ตะกี้เขาแกล้งสลบในเวลาต่อมาซีก็พานักร้องสาวมาพักยังบ้านของตน ส่วนเจ้าพ่อมันนัดเจ้าชายมาทานข้าวเนื่องจากอยากรู้ตอนนี้สินค้าอยู่ที่ใคร ซึ่งเจ้าชายก็ตีมึนบอกไม่รู้เรื่องพร้อมพูดถึงเรื่องที่มีตำรวจมาสอบถามเกี่ยวกับเจ้าพ่อด้วย เจ้าพ่อที่หงุดหงิดเป็นทุนเดิมจึงลุกขึ้นมาอาเจ้าชาย ฟินเห็นอย่างนั้นเลยรีบเข้าไปห้าม เจ้าพ่อเลยหันมาบ่นเขาแทนว่าจัดการเรื่องของซีให้เสร็จๆไปซะ เมื่อซีได้คุยกับนักร้องสาวหล่อนก็ได้รู้ หลังซีหนีออกจากบ้านก็มานอนอยู่ใต้สะพานจนได้ชายผมยาวมาช่วย นักร้องสาวได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มออกมา เพราะตนก็เคยนอนอยู่ใต้สะพานเช่นกัน เพราะถูกแฟนบอกเลิก จนได้มาพบโคโค่ ซึ่งโคโค่ก็หวังดีกับหล่อน โดยชักชวนหล่อนมาร้องเพลง หลังนักร้องสาวคุยกับซีอยู่พักใหญ่ หล่อนก็จำเสียงของเธอได้ว่าเป็นนักฆ่าที่มาเก็บโคโค่จึงรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา ส่วนซีเมื่อรู้หล่อนคบกับโคโค่ก็เริ่มสงสัยทั้งคู่เกี่ยวข้องกันยังไง นักร้องสาวจึงอึ้งไปสักพักก่อนจะบอกความจริงว่า หลังโคโค่เลี้ยงดูหล่อนจนเงินเริ่มหมด โคโค่กับแก๊งก็วางแผนปล้นเจ๊ส่วนตัว ซึ่งที่หล่อนรู้ก็เพราะอยู่ในรถคันนั้นด้วย เพียงแต่ไม่ทราบว่าพวกนั้นที่รถตู้ที่เต็มไปด้วยสินค้าไว้ที่ไหน ซีที่รู้เรื่องราวทั้งหมด รวมถึงรู้ว่านักร้องสาวไม่ใช่คนดี จึงโมโหหล่อนและโมโหตัวเอง เนื่องจากฟินเคยบอกเธอเอาไว้แล้วว่า ในผับนั้นมีแต่คนเลว แต่เธอไม่เชื่อที่เขาพูด ในเวลาต่อมาซีก็พานักร้องสาวมาที่โบสถ์เพื่อกำจัดหล่อนทิ้ง สักพักฟินก็มาหาเธอ เพราะเธอมาขัดขวางสองนักฆ่าหนุ่มที่เขาสั่งให้ไปจัดการกับนักร้องสาว เธอเลยบอกเธอจัดการกับนักร้องสาวไปแล้ว ฟินเลยกลับมาเป็นพึงพอใจ โดยไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วนักร้องสาวยังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากซีไม่กล้าลงมือ ซึ่งนักร้องสาวก็สงสัยทำไมซีถึงไว้ชีวิตตัวเอง ซีเลยบอกว่าตอนเด็กๆ เธอกับน้องสาวโดนแม่ทำร้าย เธอที่ปกป้องน้องไม่ได้เลยรู้สึกเสียใจ สุดท้ายจึงหนีออกมา ส่วนที่ช่วยนักร้องสาวก็เพราะเห็นแววตาของเธอกับน้องสาวอยู่ในนั้น อีกอย่างนักร้องสาวก็ยังมีโอกาสแก้ตัวไม่เหมือนกับเธอ ส่วนเซก็โดนหัวหน้าบ่นอีกแล้ว เรื่องใช้อาวุธในโรงพยาบาล พร้อมทั้งโดนกำชับ ห้ามสืบเรื่องของเจ้าชายอีก เพราะมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเมืองและการค้าระหว่างประเทศ หลังเซกลับมานั่งที่โต๊ะตำรวจสากลก็มารายงานว่ารู้ตัวจริงของซีแล้ว ส่วนลูกน้องที่เห็นเธอก็เดา หรือเธอจะคือราชินีแห่งความตายนักฆ่าในตำนานที่ไม่เคยมีใครรู้ตัวจริง หลังเซรู้ว่าซีจะไปซื้อของกินยังร้านประจำก็วางแผนจับกุม ซึ่งก็จับกุมได้โดยง่าย เพราะเธอไม่ขัดขืน แต่พอมาสอบปากคำเธอกลับไม่ยอมพูดอะไร แถมยังแซวเซว่าถ้าเขาไม่มาเป็นตำรวจ เขาก็คงจะกลายเป็นนักฆ่าเหมือนเธอในตอนนี้ เซเลยเปลี่ยนเรื่องโดยถามเธอเคยถูกยิงไหม พร้อมเล่าว่าเมื่อ4 ปีก่อนตอนเขาปลอมตัวไปจับคนร้ายวิทยุสื่อสารนั้นเกิดขัดข้องมันเลยรู้ว่าเขาเป็นตำรวจพร้อมยิงมาที่ขาของเขาด้านเซเขาถามซีถ้าเธออยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเธอจะทำยังไง เธอเลยบอกคงพูดหรือถามเพื่อถ่วงเวลารอความช่วยเหลือเขาเลยยิ้มออกมาเพราะเป็นคำตอบที่ถูกทว่าขณะเขาจะบอกเขาพูดอะไรเธอก็พูดออกมาก่อนว่ารองเท้าใส่อะไรสุดท้ายเขาเลยรู้คนที่มาช่วยชีวิตเขาตอนนั้นก็คือเธอเนื่องจากคู่หูตามมาช่วยเขาไว้ไม่ทันด้านซีเธอต่อรองกับเซว่าจะพาเขาไปหานักร้องสาวโดยมีข้อแม้คือเขาจะต้องคืนปริศนาอักษรไขว้ให้เธอแต่เมื่อเธอได้รับมันขณะเขาเผลอคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายเธอก็แอบไขกุญแจแล้วกระโดดไปเกาะป้ายรูจนมาถึงชั้นล่างจนหนีรอดไปได้ทำให้เซเจ็บใจมากส่วนเจ้าพ่อขณะกลดาฟินเรื่องตามหาสินค้าไม่เจอฟินที่สุดทนก็สั่งให้นักฆ่าสาวจัดการเจ้าพ่อก่อนจะบอกความจริงว่าสินค้านั้นอยู่ที่ตัวเองเมื่อซีกลับมาที่ห้องก็พบห้องเละเทะไปหมดเธอเลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดจนได้รู้นักร้องสาวถูกลูกกระจอกของฟินจับตัวไป ส่วนเซเมื่อรู้จากลูกน้องว่านักฆ่าสองนายที่เขาต่อสู้ด้วยที่โรงพยาบาลเป็นตำรวจก็เป็นเวลาเดียวกับที่มีเจ้าหน้าที่หลากหลายนายมาตรวจสอบยังโต๊ะของเขาและพบสิ่งผิดกฎหมายเขาที่รู้ตัวว่าถูกยัดเยียดความผิดจึงรีบวิ่งหนีโดยไปกระโดดเกาะป้ายอย่างที่ซีเคยทำทว่าเขากลับร่วงลงมาดีที่มีโต๊ะรองรับแต่อย่างน้อยก็หนีรอดไปได้ด้านซีก่อนจะไปหาฟินเธอก็แวะไปหาเจ้าของร้านตัดเสื้อเพื่อนำปลาทองตัวโปรดไปฝากเลี้ยงจึงได้รู้เขาโดนตำรวจชั่วเล่นงานเพราะตำรวจนั้นรู้ว่าเธอซื้อเสื้อผ้าจากที่นี่พร้อมฝากเบอร์โทรไว้ให้เธอนั่นจึงทำให้เธอโมโหพร้อมทั้งสัญญาจะเล่นงานคนที่ทำร้ายเขาให้สาสมเมื่อซีมาเจอฟินเธอที่ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดก็เดาฟินคงจ้างแก๊งหมากเซไปขโมยสินค้าจากเจ้าชายแล้วจ้างเธอไปเก็บพวกนั้นเพื่อปิดปากจากนั้นก็คงกำจัดเจ้าพ่อเพื่อขึ้นเป็นใหญ่เสียเองเขาที่ได้ยินและยิ้มออกมาเพราะเธอพูดถูกต้องทุกอย่างพร้อมยื่นข้อเสนอถ้าเธอยอมทำงานนี้ให้เขาเป็นงานสุดท้ายเขาสัญญาจะปล่อยนักร้องสาวไปซึ่งเธอก็ตอบตกลงแต่พอรู้ว่าจะต้องไปกำจัดเซเธอก็เครียดขึ้นมาทันทีด้านซีเธอไปดักรอเซที่ตลาดตามที่ฟินบอกสักพักก็พบเซนัดคู่หูมาเจอกันที่นี่เธอเลยเอะใจขึ้นมาดังนั้นจึงโทรไปยังเบอร์ที่ได้มาจากเจ้าของร้านเลยได้รู้ตำรวจที่มาเล่นงานเจ้าของร้านก็คือคู่หูนั่นเอง เมื่อคู่หูรับโทรศัพท์ซีก็ขอคุยกับเซซึ่งคู่หูก็อึ้งไปสักพักก่อนจะยื่นโทรศัพท์ให้และทันทีที่เซหยิบโทรศัพท์เธอก็ยิงคู่หูหนึ่งในนักฆ่าสาวหน้าใหม่ที่ถูกฟินสั่งให้มาจับตาดูซีเห็นอย่างนั้นก็ลอบยิงเธอแต่เธอก็รู้อยู่แล้วเลยได้วางหุ่นหลอกหลอนเอาไว้ก่อนจะหันไปกำจัดนักฆ่าสาวครับเมื่อเซได้คุยกับซีเธอก็บอกให้เขารีบหนีและเรื่องที่คู่หูทรยศเขา แต่แทนที่เขาจะหนีกลับบังคับคู่หูให้พาทั้งคู่ไปหานักร้องสาวและกับการที่จะพาคู่หูที่ถูกยิงไปส่งยังโรงพยาบาลทว่าคู่หูก็ไม่รู้และรู้แค่ว่ารถตู้อยู่ที่ไหนหลังเซปล่อยคู่หูไว้ที่โรงพยาบาลเขากับซีก็ไปเล่นงานผู้ที่เฝ้ารถตู้สุดท้ายจึงยึดรถตู้เอาไว้ได้จากนั้นเธอก็โทรไปต่อรองกับฟินว่าจะแลกรถตู้ซึ่งบรรจุสินค้ากับชีวิตของนักร้องสาวที่เธอยังเดาว่ายังมีชีวิตอยู่เพราะเขาที่ฉลาดคงไม่กล้าลงมือจนกว่าจะกำจัดเธอได้สำเร็จนั่นจึงทำให้ฟินโกรธจัดเพราะเธอเดาแผนการออกหมดก่อนนัดเธอไปเจอกันที่โบสถ์เมื่อฟินไปนั่งรอซีที่โบสถ์สักพักเธอก็โผล่มาซึ่งมันก็ใช้ชีวิตของนักร้องสาวมาต่อรองจนเธอยอมบอกรถตู้จอดอยู่นอกโบสถ์มันเลยทำทีเป็นชวนเธอคุยก่อนหันมาเล่นงานแต่ก็พลาดท่าให้กับเธอขณะนักฆ่าสาวหน้าใหม่อีกคนที่เหลือกำลังกำจัดนักร้องสาวพอรู้ฟินถูกเล่นงานก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซีรีบมาช่วยนักร้องสาวซึ่งก็ช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาทว่าก็พบลูกกระจอกของฟินอีกจำนวนมากตรงเข้ามาเล่นงานเธอทันใดนั้นเซก็ขับรถตู้เข้ามาช่วยเธอกำจัดพวกลูกกระจอกด้วยอีกแรงด้านฟินมันลุกขึ้นมาสั่งการลูกน้องสุดท้ายรถตู้จึงตกมาอยู่ในการครอบครองของมันเซเห็นอย่างนั้นก็โกรธระเบิดฟินที่เห็นสินค้าถูกระเบิดป่นปี้ก็โกรธมากด้านซีและเซทั้งคู่พานักร้องสาวเข้ามาในโบสถ์จากนั้นก็ร่วมมือกันกำจัดพวกลูกกระจอกที่ตามเข้ามาสักพักนักฆ่าสาวหน้าใหม่ที่ฟื้นก็พุ่งเข้ามาเล่นงานเธอส่วนฟินก็พุ่งเข้าไปเล่นงานเซด้วยความแค้นด้านซีแรกๆเธอก็พลาดท่าให้กับนักฆ่าสาวเนื่องจากเหนื่อยและได้รับบาดเจ็บมาแต่ด้วยเก๋าเกมกว่าสุดท้ายจึงทุ่มหล่อนไปกระแทกกับเสาจนล้มฟุบไปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เซพลาดท่าให้กับฟินเธอเลยพุ่งเข้าไปช่วยซึ่งก็จัดการลูกกระจอกได้จนหมดแต่ก่อนจะกำจัดฟินนักฆ่าสาวก็ลุกขึ้นมาขัดขวางเธอหลังซีกำจัดนักฆ่าสาวลงได้ก็ถูกฟินที่ฟื้นขึ้นมายิงเข้าที่ด้านหลังเธอที่รู้ไม่รอดแน่เลยถามรองเท้าของฟินใส่อะไรนั่นจึงทำให้มันงุนงงต่างจากเซซึ่งอยู่ในสภาพสะบักสะบอมที่รู้เธอกำลังพูดถึงเวลาอยู่ดังนั้นเลยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายโยนอาวุธไปให้เธอเธอเลยได้จังหวะจัดการมันโดยไม่ลืมบอกเขาสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ส่วนนักร้องสาวที่ถูกยิงเมื่อถูกกระตุ้นด้วยเหตุการณ์คล้ายเดิมๆก็กลับมามองเห็นได้อีกครั้งส่วนซีก็ไม่ลืมไปดับเทียนแห่งชีวิตของฟินก่อนจบหลังซีได้เจ้าของร้านตัดเสื้อทำแผลให้เธอก็แอบไปดูนักร้องสาวจนได้เห็นหล่อนกำลังถูกส่งกลับประเทศและดูเหมือนจะคืนดีกับแม่แล้วนั่นจึงทำให้เธอยิ้มออกมาส่วนเซหัวหน้าได้ชักชวนให้เขากลับมาทำงานด้วยกันทว่าเขาก็ขอคิดดูก่อนเพราะไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองบ้าๆอีกทันใดนั้นซีก็โทรมาบอกลาเขา ซึ่งเขาก็รั้งเธอไว้สักพัก เพื่อเฉลยปริศนาอักษรไขว้ข้อที่เธอทำไม่ได้ คือคำว่า reborn หรือเกิดใหม่นั่นเอง เธอเลยยิ้มออกมาเพราะมันเหมือนกับชีวิตของเธอที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ ก่อนทั้งคู่จะบอกลากันครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของนักฆ่าสาวในตำนานที่ไปจัดการแก๊งเล็กๆ แต่เรื่องดันวุ่นวายเพราะเธอดันไปไว้ชีวิตนักร้องสาว แถมยังโดนนายตำรวจหัวดื้อตามราวีไม่เลิกทว่าสุดท้ายเธอที่โดนหักหลัง เลยร่วมมือกับนายตำรวจจัดการกับเจ้าพ่อและมือขวา แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเลี้ยงปลาทองแบบชิวๆก็จบแล้วนะครับกับหนัง The Killer หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.7 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ